สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ เป็นน้ำตกที่สวยนะครับ สวยระดับหนึ่งนะครับ ในจังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญนะครับ ผมมาหลายครั้งแล้วนะครับน้ำตก ห้วยจันทร์ วันนี้ได้มาบันทึกภาพ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ของน้ำตกห้วยจันทร์ น้ำอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าหน้าฝนมีฝนตกมาเยอะก็จะมีน้ำเยอะกว่านี้อีก นี่พากลุ่มน้องๆมาเที่ยวกัน หลังจากหยุดขายหวยนะครับ เราก็มา น้ำตกเที่ยวน้ำตกเดินป่ากันบ้างครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ด้านนู้นกลุ่มยายๆนั่งอยู่ แดดจะแรงนิดนึงนะครับ แต่ลมเย็น ถือว่าอากาศดี อยู่นะครับ น้องพิซซ่ากับคุณแม่เล่นน้ำอยู่ด้านนู้น สำหรับท่านที่สนใจที่จะมาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ก็ไม่ไกลจากเมืองศรีสะเกษเท่าไหร่ ประมาณห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษประมาณ อ่า ไม่เกินเจ็ดสิบกิโลครับ ประมาณนี้ เส้นตรงจากศรีสะเกษตรงมาถึงอำเภอขุนหาญเลยนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางมาตลอดเรื่อยๆนะครับ มีสองที่ น้ำตกห้วยจันทร์แล้วก็น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ ในย่านนี้ก็มีวัด สวยๆ ท่านที่สนใจมาทำบุญก็อาจจะ แวะชมวัดต่างๆก็ได้ทางผ่าน ที่จะมาน้ำตกห้วยจันทร์ แห่งนี้ก็จะมีวัดล้านขวดนะครับ ที่อยู่ในอำเภอขุนหาญเลยนะครับ วัดล้านขวดก็คือทำมาจากขวดทั้งหมดเดี๋ยวออกจากอำเภอขุนหาญ ออกจากน้ำตกห้วยจันทร์เราจะไปแวะอำเภอขุนหาญ เพื่อจะไป วัดล้านขวด ถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นช่วงนู้นจะเป็น ผาเล็กๆแต่น้ำไม่เยอะ น้ำก็ใสอยู่ น่าเล่นอยู่นะครับน้ำ แต่น้ำไม่เยอะ บรรยากาศด้านบนนะครับ อำเภอขุนหาญครับ น้ำตกห้วยจันทร์อยู่จังหวัดศรีสะเกษ ท่านใดมีเวลาว่างๆแวะมาเที่ยวนะครับ ถ้าผ่านมาแถวนี้ บรรยากาศดีครับ ด้านหน้าก็จะเอ่อทางทางเข้าก็จะมีร้านอาหาร หลากหลายร้านนะครับ พวกส้มตำ พวก ไก่ย่าง อะไรพวกนี้ครับ ปลาย่าง อาหารพื้นบ้านของเรา มีให้เลือกเอ่อชิม หลายรายการนะครับ ธรรมชาติโดยรอบๆเป็นป่า ต้นไม้เยอะ เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเดิมนะครับ เดินดูเอ่อเป็นหินหินภูเขาไฟ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันมีหลุมเยอะ น้ำมันเซาะนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำที่มันไหลแรงๆตรงนู้น บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ที่นี่น้ำตกห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญ มีเด็กๆเล่นน้ำอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอจบ เอ่อเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โอกาสหน้าครับเดี๋ยวจะมาถ่ายหาคลิปดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ